นะอุ้ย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 อากากาครับ อันนี้เป็นกระต่ายนะคะที่ DusitD ทู เขาใหญ่นะจ๊ะมีกระต่ายให้ดูด้วย น้องหมา น้องหมา น้องหมาบีเกิลนะเห็นเปล่านี่ ครับเต้ ป้า เต้ ป้า
เฮีย
เพื่อนกดติดตาม
ช่อง Taywinsister ด้วยนะคะ กดตรงนี้ กดตรงนี้
ฮัลโหล Good morning เด็กๆ เช้าแล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว ตื่นกันได้แล้ว ไปได้แล้ว ตื่นยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นยังคะพี่กรณ์ ตื่นอาบน้ำได้แล้วไหมคะทุกคน เอวินครับ ตื่นได้แล้วครับ เอวินวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ตื่นได้แล้วครับอาบน้ำครับลูก <laughs> เบบี้ อ่ะพี่กรณ์ตื่นแล้วพี่กรณ์ไปอาบน้ำก่อนเลยค่ะ
มาริฟ้าอยู่นี่ไม่ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ได้ไม่ให้ ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองตื่นได้แล้ว เดวินไม่ไปหรอ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะ เดวิน
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นได้แล้วครับ Good morning ตื่นได้แล้วครับ ไปไปอาบน้ำกันปะ อาบน้ำกันครับไปเร็วอาบน้ำกันไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกัน สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติ้วค่ะ
น้องกันค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องเตวิน
Sister
ค่ะ เรากำลังเดินทางกันอยู่นะคะ วันนี้เราเดินทางกันสี่คนเลย เรากำลังเดินทางไปกันที่ที่ไหนคะพี่กัน
เขาใหญ่ค่ะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปที่เขาใหญ่นะคะ
เขาใหญ่
ซึ่งทริปนี้เราจองทริปกัน สองวัน หนึ่งคืนนะคะ
หนึ่งคืน
โรงแรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราถึงที่แล้วเราสองคนจะรีวิวให้ดูนะคะ
แล้วเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ
โอเค ไปกันเลย ถึงแล้ว กำลังเลี้ยวเข้าโรงแรมจ้ะ ถึงแล้วครับ
เช็คเช็คอินเช็คอิน ครับ
ถึงแล้วนะจ๊ะ ดุสิต ดี ทู
เชิญหน้าล็อบบี้เลยค่ะ
หน้าล็อบบี้อยู่ตรงไหนจ๊ะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้หรือเปล่าจ๊ะ
ว้าว ฝนก็ตกครับ
อ่ามีคนโบกเยอะด้วยโอเค
ฝนก็ตกครับ
ฝรั่งไหมฝรั่งโบก
ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ดุสิต ดี ทู นะจ๊ะ ตอนนี้ให้พี่เตรอเช็คอินก่อน
แม่ แม่
อะไรนะครับ
แม่อยากเล่นน้ำ
เตอยากเล่นน้ำ
No no no
เหรอครับ อืม เดี๋ยวรอ เช็คอินก่อนนะคะ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้เป็นโซนล็อบบี้ของทางโรงแรม นะคะ
จะไปอาบไปเล่นน้ำ
อะไรนะ นี่เป็นสระว่ายน้ำค่ะ นี่ไง เห็นไหมตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ระวังตก ครับ เอ๊ะ
สระเด็ก สวยมาก
น้องกรยังไม่ต้องลงไปค่ะ โซนด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะคะ วิวดีเนาะ ธรรมชาติมากๆเลย เตวินครับ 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 เตวิน มา ไปนะ ไปห้องพักกันก่อนนะ นะคะ เตวินกลัวไหมครับ กลัวไหม ไม่กลัวหรอ ใช่ ไม่กลัวนะคะ
ไม่ได้เจอ แต่ เจอแล้วจะแต่แล้ว
เราเห็นกระต่ายแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่า ถึงแล้ว ไปค่ะพี่กรณ์
ค่ะ
ไปจ้ะ คืนนี้นอนไหนครับ ไปนอนห้องหนึ่งหนึ่งเก้า ไปนะ ไป
เชิญครับ
ครับ
ชั้นสองครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าอยู่ชั้นสอง
ค่ะ
เชิญครับ
อ่ะ เข้าไป
เห็นหนูไปแล้ว
เตวินครับ วันนี้วันเกิดใครครับ วันนี้วันเกิดใครครับ จิ๊ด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 
อะไร
ไปครับ ถึงแล้ว อ่ะ ไปเลย
ไปเลย ดูดูเห็นเลย
อ่า จ๋า ไปเลยจ้ะ ถึงแล้ว
อ๋ออยู่ตรงตรงบันไดเลย
อันนี้ห้องเรา
ครับสั่งได้เลยครับ สั่งได้เลยครับ ครับผม
หนูขอเตะเองนะ
เรียบร้อยครับ เชิญครับ
อ่า อ่ะ ถึงแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลย
ได้สองห้องนะครับ ดึงได้ทีละด้านนะครับผม โอเค แล้วก็น้ำเปล่าจะ ซตหน้ากระจกสองขวด ในตู้เย็นสองขวดมีสี่ขวด ขอเพิ่มได้ไม่ช้าลงกับค่าห้องนะครับกดศูนย์บอกเลเตอร์ได้เลยนะครับผมโอเคครับ
ค่ะ
พ่อนอน
ขอบคุณมากครับ
เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้อง พัก ของเรานะคะ คืนนี้ที่โรงแรมดุสิตดีทู นะคะ เข้ามาก็จะมี อ่างอาบน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า โซนแรกจะเป็นห้องน้ำ โซนห้องน้ำก่อนเลย ก็ อันนี้มีเซ็ต หมวกคลุมอาบน้ำ เซ็ตผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัวต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีน้ำเปล่า เซ็ตน้ำเปล่าให้นะคะ หนึ่งชุด เข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยกส่วนนะคะ แยกส่วน กับห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำ เป็นชักโครก เนาะ โอเค เตียงนอนวันนี้เราได้มาเป็นแบบ twin นะจ๊ะ เป็นเตียงนอนแบบ twin นะจ๊ะ เฮ้ย อ่า อันนี้เป็น ห้อง
เดี๋ยวเขาบอกว่า
deluxe ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อุ้ยมีแก้วไวน์
ใช่ปะ อันนี้เป็น deluxe ใช่ไหมคะ
จ้า
deluxe วิวสวน วิวภูเขา แล้วก็จะมีเซตแก้วให้ด้วย
มีแก้วไวน์ด้วย
มีแก้วไวน์ให้ด้วยทุกคนดูดิ นี่มีเซตแก้วไวน์ให้สองเซต สำหรับซื้อไวน์มากระดกมา drink กันได้นะจ๊ะที่นี่คืนนี้ นะคะ เราก็มีเซตชากาแฟให้เห็นไหมมีแก้วให้ อืม นี่ มีการน้ำร้อนให้ด้วยจ้ะ แล้วก็มีตู้เหมือนเดิม ตู้ อันนี้ตู้อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือตู้เย็นจ้ะ มีน้ำให้ ใช่ สองขวด อ่า อันนี้ไม่มีอะไร ออกมาด้านนอก วิวด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น วิวสวนสวยงามอย่างนี้ มีภูเขา ด้วยนะ เห็นไหม <laughs> นี่จ้า อ่า วิวด้านนอกก็จะเป็นวิวสวนวิวภูเขานะคะ <laughs> เฮ้ พี่เตวินครับ นะ นี่ ห้อง รูปแบบ deluxe ของที่ดุสิต ดี ทู ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะทุกคน เนาะ เดี๋ยว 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 part ต่อไปเราก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศข้างนอก เอามาฝากกันนะคะทุกคนไปะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศก่อนเนาะข้างนอก แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะจ๊ะ ไปไป ตามป๊าป๊าเร็ว <laughs> หลักแค่โอเคแก ตามป๊าป๊าไปเลยเร็วไหน อัปปาก้าอยู่ตรงไหนอะเต้แต่เขาปิดห้าโมงนะ อ่าตรงนี้จะเป็นโซนอัปปาก้านะคะแต่ตอนนี้เรามาถึงกันแบบเย็นมากๆเต้ระวังครับเต้ ป้า เต้ ป้า
Hiya. Blah, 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 blah.
ดำปิดปีเลย อันนี้เป็นโซน เออดูกับพี่กรณ์ห้ามวิ่งนะ อุ้ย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 อากาก้าครับ อันนี้เป็นอัปปาก้านะคะ อัปปาก้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเอ้ย เอ้ย
No, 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 no.
โอ้ย โอ้ยป้าเดี๋ยวลูกวิ่ง
แม่มัน แม่คะ
ครับ อาหารไปกินอาหารที่ลูก เต้อย่าวิ่งลูก
เดี๋ยวลง
เต้อย่าวิ่งนะคะเดี๋ยวเขาตกใจนะคะ เต้อย่าวิ่งนะครับ <laughs> ป้าเขาบอกว่าห้ามเข้าข้างหลังแล้วก็ห้ามวิ่งหานะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าข้างหลัง
ห้าม
เพราะมันจะดีดไง
ใช่ ห้ามเข้าข้างหลังของอัปปาก้าแล้วก็ อย่าวิ่งเข้าหาเขานะคะ เขาจะตกใจนะคะ ชื่อน้องคัพเค้กน้องโกโก้ แล้วก็น้องอะไรอีกตัวไม่รู้จำไม่ได้ เต้
ไม่ใช่น้องแพทริก
เป็นไงลูกเป็นไงอัปปาก้าเป็นไง อัปปาก้าเป็นไงครับ อัปปาก้าเป็นไงเนี่ยอัปปาก้า อัปปาก้าลูก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโซนต่อไปเราจะไปดูกระต่ายน้อยกันค่ะ
เต้
มีกระต่ายน้อยด้วย
ยิ้มรอก่อนยิ้มรอก่อน
อ่าอันนี้เป็นโซนกระต่ายนะคะ โอเค โอ้เรามาดูกันค่ะ สำหรับโซนนี้เป็นโซนน้องกระต่ายนะคะ ถ้าให้อาหารก็ห้าสิบบาท อืม ที่นี่จะมีกระต่ายนะคะ แล้วก็อัลปาก้าด้วย เมื่อกี้เราไปดูอัลปาก้ากันมาแล้ว อันนี้เรามาดูกระต่ายกันดีกว่า สิครับ
ไปดูต่อย
เออ ไปดูกระต่ายหน่อยครับ ไหน เห็นไหม
อืม
อ่า
อืม
นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระต่ายนะคะที่ DusitD ทู เขาใหญ่นะจ๊ะ มีกระต่ายให้ดูด้วย <laughs> บีเกิลจะซน <laughs> น่ะเดินดูน้องหมานะลูก น้องหมา น้องหมา น้องหมาบีเกิลนะ เห็นเปล่า นี่ นี่ <laughs> ทางนี้ครับ
จะเล่นด้วย
<laughs> เออ มีน้องหมาบีเกิลด้วย <laughs> ชอบเหรอ ไปแล้ว น้องหมาบีเกิลไปแล้ว อืม อ่า นี่เป็นอีกโซนหนึ่งที่นี่ที่ ดุสิตดีทูเขาก็คืออนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะคะ สามารถใครที่มีสัตว์เลี้ยงมีน้องหมาก็สามารถที่จะเอาน้องหมา มาเที่ยว แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นวิว ใช่สิ อืม นี่เป็นวิวของที่นี่นะ อ่า อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนของเด็กเล่นนะคะ โอ้ย ร้อนนะคะ ไม่ร้อนกันหรอคะ ฮะ เฮ้ย มันจะร้อนนะคะ ทำทำครีมกันแดดมายังคะ ฝนตกเหรอคะ เอามาเลยค่ะ พี่เต้ลงมา มา one two three go เย้เย้เย้ นี่โซนอาหารแล้วก็โซนสระว่ายน้ำของดุสิต
ไปละไอ้ป่า
ดีทู นะคะ เตวินทำอะไรครับ
เด็ดน้ำ
ตอนนี้เตวินเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ในน้ำ
ครับ เป็นไงครับ
จับที่ตน
จับพี่กรณ์เหรอ ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำนะคะ ตอนเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้ว หกโมงเย็นแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทำปลาทาปลาถ้าปลาฉลามให้ดูนะ
อ่ะถ้าปลาฉลามเป็นไงคะ เนี่ยเหรอท่าปลาฉลามอ่ะ ไอ้ยะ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 โอ้โหท่าปลาฉลามค่ะ นะคะ แต่วีนทำอะไรอ่ะ
หาน้อง
หาน้องอะไรไม่ใช่น้อง
เขาโตกว่า
ไม่ใช่น้องเลย
ไม่รู้เลย
ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันตอนนี้น้ำค่อนข้างจะเย็นเหมือนกันแต่ว่าก็ เนาะก็ต้านทานเด็กไม่ได้นะคะ เพราะว่า น้ำกับเด็กเป็นของคู่กันนะคะเห็นไหมคะสนุกสนานเลยค่ะ ตัวเอง ตัวเองครับจะไปไหนครับจะไปไหน
จะอาบน้ำ
จะอาบน้ำแล้วเหรอ เจะจะอาบน้ำแล้วเหรอ
ไม่เคยมันจะมา
อ่ะเดี๋ยวขอขอตัวขอตัว ไปเล่นน้ำกันก่อนไปเล่นหาเด็กๆก่อนนะคะ ไปแล้ว Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ทูเซเว่นเย้
พี่กรณ์อวยพรน้องเร็วสุขสันต์วันเกิดเตวินคร
ดีก่อน
ขอัให้เจความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ
บ
ค่ะ
อ่ะเป่า
อ่ะ ฮู
เป่าแล้วเป่า
ฮู
เป่า
เปล่าค่ะอู้
เย้ กี่ขวบแล้วครับกี่ขวบแล้วครับ
Good morning ครับ เตวินครับกินอะไรอยู่ครับ เตวินกินอะไรครับ กินข้าวเหรออันนี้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 ของเต อันนี้ช้อนครับ อันนี้ช้อนครับผม ตอนนี้อยู่ที่ห้องอาหารกันนะคะเช้าแล้ว ก็พาเด็กๆมากินอาหารใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ หืม
มีค่ะ
เหรอคะ
ของน้องจะมีข้าวผัดแล้วเรา
โอ้โห อร่อยไหม โอ้โหกินแต่ซอสเหรอคะมาดูลายบุฟเฟ่นะคะอันนี้เด็กๆเริ่มตักอาหารมาแล้วนะคะ อ่าที่นี่ก็อันนี้เป็นเมนูสลัด นะคะ มีอะไรบ้างอ่ะ อืม มีมุมสลัดนะ เริ่มต้นเข้ามามีมุมสลัดก่อน รสชาติยามเช้า พี่ก้อนเอาขนมด้วยเหรอคะ อ่า อันนี้เป็นมุมขนมปังนะคะ นะ อ่า ทำอะไรคะ
อะไรหนูแบ่งครึ่งขนมกับน้อง
เอายังไม่ได้ปิ้งเลยนะคะ ปิ้งหรือยังอ๋อ
ปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้ว โอเค
หนูหนูเพิ่งหนูปิ้งหมดไปแล้ว
โอเค ปิ้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เรียบร้อย ทำไมมันไม่ค่อยมีสี มันยังเป็นขาวๆอยู่เลยอะคะ
ก็เพราะว่ามันปิ้งเลย
อ๋อ โอเค โอเค อันนี้ อ่า ชุด ไส้กรอกแฮมนะคะ หนึ่งชุด นี่มีอะไรอะ ไม่มีละ หมดละ ป๊าป๊า กินอะไรคะ ข้าวผัดเหรอคะ
ข้าวผัดค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค แค่นี้ อันนี้ตักเผื่อเขายัง
หืม
ไม่ได้เผื่อ ให้ตักเอง
ยังจ้ะ
ใช่ป่ะ
ใส่ไข่ไว้ให้แล้วจ้ะ
สั่งไข่ไปให้แล้ว โอเคค่ะ อืมอันนี้มันข้าวต้มนะคะ
ผัดผัก
อันนี้อะไรคะ
อาหารไทย
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ผัดหมี่
ผัดมาม่าอุ้ยผัดมาม่าน่ากินนะ
อ๋อ ไม่ใช่
อ่าอันนี้ข้าวผัดอะไรเนี่ย ผัดไก่ อันนี้ผัดผัก
ผัก
ป๊าป๊ากินผัดผักเช้านี้เพื่อสุขภาพที่ดี ใช่ไหม พอยังอะลูก พอยังคะ
พอแล้วค่ะหนูจะไปกินข้าวแล้ว
โอเค หนูจะไปกินข้าวแล้ว พอแล้วใช่ไหมคะ อ่ะคราวนี้ของพี่กรณ์ได้อะไรคะ ได้อะไรคะ
ก็ จะมีนี่ค่ะ โบโลน่านะคะแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ข้าวผัดแล้วก็มะเขือเทศนี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นโกโก้นะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ โกโก้ของหนูอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะโกโก้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้กาแฟค่ะ เข้าใจไหมคะ อันนี้โกโก้เย็นโกโก้เย็นที่พี่กรณ์สั่งมามีอันนี้
อันนี้จะเป็น ขนมหวาน
นี่โกโก้เย็น
เป็นขนมหวานที่ตักมา
<laughs>
ขนม หนูอันนี้ตักไปเลย
ไหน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  มีอะไรบ้างอะ
มีขนมปัง